และภาพก็ได้ตัดมายังสถานที่แห่งหนึ่ง เราก็จะได้เห็นเหล่าผู้นำของยอดเขาต่างๆ ที่ได้มาประชุมกัน เราก็จะได้เห็นหญิงสาวผู้หนึ่งที่มีนามว่าหนานว่างเป็นผู้นำยอดเขาวิลาวัน ตัวนางนั้นก็สงสัยว่าทำไมต้องแขวนภาพของอาจารย์เล็กเอาไว้ด้วยในเมื่อเขาผู้นั้นไม่สามารถเข้าสู่ดินแดนเซียนได้ ก่อนที่ฟูว่างผู้นำของยอดเขาล่องคทาจะกล่าวต่อว่าการที่อาจารย์เล็กมุ่งสู่เขตและแดนเซียน คือเกียรติยศของนักขจีสิงขรที่แขวนรูปเขาเอาไว้ในหอน้อยก็เพื่อให้คนรุ่นหลังเคารพมันก็เหมาะสมแล้ว ชายอีกคนหนึ่งที่มีนามว่าฟางจิงเทียน ผู้นำยอดเขาอดีตการก็ได้กล่าวขึ้นว่าสำนักขจีสิงขรของข้าถูกขนานนามว่าเป็นสำนักกระบี่ที่แท้จริง เพราะในขจีสิงขรมีทั้งหมด 9 ยอดเขาและในแต่ละยอดเขาก็มีกระบี่เป็นของตนเอง แต่ตอนที่อาจารย์เล็กมุ่งสู่ดินแดนเซียนก็ได้เอากระบี่มิรำพึงและกระบี่ไร้เทียบเทียมไปด้วย 9 กระบี่ขาดไป 2 อย่างไรพลังของขจีสิงขรก็นับว่าเสียหายสาหัสอยู่ดี และในขณะที่เขากล่าวนั้นเราก็จะได้เห็นลูกกวงหยวนผู้นำยอดเขาเสวยสุขและเหล่าผู้นำทั้งหมดที่ได้กล่าวปรึกษากันก่อนที่ลูกกวงหยวนจะกล่าวว่าทุกสิ่งที่ศิษย์พี่สามกล่าวมาก็คือเรื่องจริง และสิ่งที่ศิษย์น้องเล็กว่ามาก็ใช่ว่าจะไม่มีเหตุผล ยังดีที่รุ่นหลังมีศิษย์หลานจั่วอยู่หลังจากนี้ก็มีเจ้าล่าเย่ส่วนในตอนนี้ก็ยังมีหลิวซือซุยอีก อนาคตของกจีสิงขอนต้องรุ่งโรจน์อย่างแน่นอน แต่ทว่าในตอนนี้ศิษย์หลานจั่วก็เก็บตัวอยู่เจ้าล่าเย่ก็กำลังบำเพ็ญเพียรอย่างหนักที่ยอดเขาล่องเมคา แต่ข้ามองว่าหลิวซือซุยนั้นก็ยังเด็กเกินไป และสิ่งที่หยวนซีซิงกำลังกังวลนั้นก็คือ หลิวซือซุยใช่ต้นอ่อนแห่งเต่าตั้งแต่กำเนิดจริง ๆ หรือเปล่า และการประชุมในคราวนี้ก็ได้จบลงแค่นี้ ก่อนที่ทุกคนจะแยกย้ายกันไป และภาพก็ได้ตัดมาเราก็จะได้เห็นชายผู้หนึ่งที่มีนามว่าชื่อเหยียน เขาเป็นผู้นำผู้อาวุโสของยอดเขาเหนือธรรมที่ได้กล่าวกับหยวนชีซิงว่าข้าได้ส่งคนไปสำรวจหลิวซือซุยเรียบร้อยแล้วก่อนที่เขานั้นจะเข้าสำนักตัวของหลิวซือซุยเคยเรียนวิชาผ่อนลมหายใจมาก่อนข้าเคยได้ยินว่า มีชายอยู่ผู้หนึ่งที่สามารถผ่านการทดสอบของสำนักได้ในเพียงเวลาแค่2 ปี เขาผู้นั้นมีนามว่าจิ้งจิว หยวนชีซิงก็ได้กล่าวตอบกลับไปในทันทีว่าเจ้าคนที่เกียรติสันหลังยาวคนนั้นนะหรือที่ผ่านการทดสอบได้ภายใน 2 ปี และภาพก็ได้ตัดมาเราก็จะได้เห็นผู้คนมากมายที่ยืนดูรูปของผู้อาวุโสในประวัติศาสตร์แห่งขจีสิงขรพร้อมกับมีคนกล่าวอธิบายว่าถ้าไม่มีเขาผู้นี้เราคงจะไม่ได้อยู่ในขจีสิงขรที่ยิ่งใหญ่เช่นทุกวันนี้ พวกเจ้าต้องจำให้ขึ้นใจและเราจะได้เห็นจิงจิวที่กำลังมองดูชายผู้หนึ่ง ก่อนที่ชายผู้นั้นจะกล่าวว่ามันเริ่มตั้งแต่เมื่อใดบุปผาย่อมมีวันโรยรามนุษย์ก็ต้องมีวันจากลาขจีสิงขรมีประเพณีอยู่อย่างหนึ่งหากศิษย์คนไหนอยากจะเป็นสุดยอดกระบี่ของยอดเขา จะต้องไปที่ยอดเขาล่องเมคาเพื่อรับกระบี่มาเป็นของตนเองให้ได้ก่อน แต่ทว่ายิ่งขึ้นไปบนยอดเขาสูงมากเท่าใดความอันตรายมันก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นเป็นเท่าตัว แต่ทว่าทุกครั้งเมื่อยอดฝีมือแห่งขจีสิงขรใกล้สิ้นอายุขัยแล้วล้วนพากันไปที่ยอดเขาเมคาเพื่อมอบกระบี่ของตนคืนให้แก่ยอดเขา และเราก็จะได้เห็นอาจารย์อาม่อเซียนแห่งยอดเขาเสวยสุขที่เขานั้นใกล้หมดอายุขัยแล้วในที่สุดก็ถึงตาของข้าแล้วมนุษย์น่ะทันทีที่แก่ตัวลงชอบย้อนรำลึกถึงเรื่องราวในอดีตข้าจำได้ว่าบ่ายวันหนึ่งเมื่อหลายปีก่อนอาจารย์จิงหยางได้มาที่หอเก็บตำราและพบว่าข้ากำลังฝึกฝนกระบี่อยู่เขาผู้นั้นก็ได้กล่าวกับข้าว่าของข้านั้นไม่เลวเลยและเมื่อข้าได้ยินเช่นนั้นข้าก็ได้ตัดสินใจถามเขาออกไปว่ามันไม่เลวตรงไหนกันมองว่าคำพูดของเขาล้วนมีเล่ห์ในอย่างแน่นอนแต่ตัวของข้าก็ใช้เวลาไปกับการเขียนตำราเวลามันก็ได้ผ่านไป300ปีจนข้าได้เปลี่ยนชื่อจากศิษย์น้องม่อกลายเป็นอาจารย์อาม่อได้นับว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียใจที่ผ่านมา300ปีแล้วข้าไม่สามารถบำเพ็ญเพียรได้ตัวข้านั้นก็ได้เดินทางมายังถึงจุดสิ้นสุดแล้วเมื่อจิ้งจิวได้ยินเช่นนั้นเขาก็ได้กล่าวพูดออกไปในทันทีว่ากระบี่ของท่านเป็นอย่างไรบ้างมันคงดูดีไม่เลวเลยสินะข้าขอรับมันเอาไว้ได้หรือไม่พ่อหนุ่มข้าไม่รู้ว่าเจ้าเดาได้อย่างไรว่าข้าน่ะจะเอากระบี่ไปคืนยอดเขาแห่งขจีสิงคอนว่าคนก่อนหน้านี้บอกกับข้าว่ากระบี่ของข้านั้นไม่เลวแต่เขาผู้นั้นก็ได้มุ่งสู่ดินแดนเซียนไปแล้วหากอยากจะรับกระบี่ของข้าเอาไว้มันก็ขึ้นอยู่กับฝีมือของเจ้าแล้วล่ะที่อาจารย์อาม่อจะจากไปและทันใดนั้นกู้หานอาจารย์แห่งยอดเขาทวิลืมเลือนก็ได้ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับหลิวซือซุยด้วยเมื่อหลิวซือซุยสังเกตไปเห็นจิ้งจิวเขานั้นก็รีบวิ่งเข้าไปหาจิ้งจิวในทันทีพร้อมกับแสดงท่าทางอาการดีใจออกมาคุณชายในที่สุดท่านก็ออกมาแล้วหมาหัวเขาก็รู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมากที่ตัวของหลิวซือซุยได้แสดงปฏิกิริยาออกมาเช่นนี้หลิวซือซุยก็ได้กล่าวว่าอาจารย์กู้นี่คือเมื่อเขานั้นยังพูดไม่ทันจบประโยคเลยอาจารย์กู้ก็ได้กล่าวสวนออกมาในทันทีว่าเร็ววันนี้เจ้าจะได้ฝึกขี่กระบี่เป็นครั้งแรกแล้วข้าเคยพูดกับเจ้าไปแล้วนี่อย่าให้เรื่องอื่นใดมาทำให้เจ้าเสียสมาธิเจ้ามารับโทษเดี๋ยวนี้หลิวซือซุยที่ได้ยินเช่นนั้นก็ได้เดินเข้าไปหาอาจารย์กู้พร้อมกับยืนนิ่งหมาหัวก็ได้เดินออกมาทำโทษหลิวซือซุยด้วยการฟาดและเมื่อจิ้งจิวได้เห็นเช่นนั้นตัวเขาก็รู้ว่าตนเองไม่สามารถทำอะไรได้เขานั้นก็เลือกที่จะเดินออกไปและเมื่อกู้หานที่ได้เห็นเช่นนั้นก็ได้บอกให้หมาหัวหยุดตีพร้อมกับเดินเข้าไปกล่าวว่าลูกศิษย์ของยอดเขาทวิลืมเลือนไม่ควรเป็นเพียงแค่คนรับใช้เจ้าจงจำเรื่องนี้เอาไว้ให้ดีและอย่าไปมาหาสู่กับชายผู้นี้อีกเด็ดขาดและในเวลาต่อมาหลิวซือซุยก็ได้มาฝึกใช้ทักษะการขี่กระบี่บนยอดเขาสูงที่เขาจะฝึกนั้นเขาก็ได้กล่าวออกมาว่าอาจารย์กู้ข้ายังต้องพบกับคุณชายของข้าอีกและกระโดดไปที่บนกระบี่ของตนเองกับใช้ทักษะเหาะเหินในขณะที่หลิวซือซุยฝึกทักษะอาจารย์กู้ก็ได้กล่าวคุยกับหมาฮั่วว่าให้หลิวซือซุยต้องไปพบกับจิ้งจิวอีกลูกศิษย์ของยอดเขาทวิลืมเลือนไม่มีทางเป็นเพียงแค่คนรับใช้และเรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นยังไงเชิญรับชมและรับฟังได้ในคลิปหน้าคลิปนี้พี่นามิขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
มนุษย์ อา กระบี่ ข้าม จนเวลา แต่ แต่ กระ พ่อ แต่ ก่อน เมื่อ พร้อม หมา หลิว อา ว่า หมา ตัว พร้อม และ ก่อน พร้อม อย่า